ใช่เหรอล้มหนึ่ง ล้ม ล้มตัวเดียว
Hello, motherfucker.
ตีมันมาตีมันมาตีมันมา ตีมันมาฮัลโหลทีมเรามาหน่อยดิ
โอ้ยตึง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  กระท่อมทำใจ มาดิ โอ้ยเอาค้างเอา เอา ค้างอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอา เอาเหลือคนเดียวจ่อย
การันตีให้ซื้อแล้วซื้อมาก็เล่น ได้เพราะมันลื่นจัด อืมมันก็ดีแหละแต่มันเครื่องร้อนไปไอโฟนนะแค่นั้น อย่าเล่นสไนนะเว้ย นี่แหละเขาไม่อยากจะเกรียนเพราะแบบมึงเจอแต่เพื่อนร่วมทีมปัญญาอ่อนไง
โอ้เปลี่ยนปืนโอ้เปลี่ยนปืนเฉยเลยเอ้า
กูบอกกูมา มาเอาเล่น
เอ้า โอ้กลัวผมแล้วดูดิเปลี่ยนปืนเฉยเลยโอ้อุตส่าห์เปลี่ยนมา one shot ด้วยนะเนี่ยกลัวผมเฉยเมื่อกี้คือปืนพกเหมือนกันอุตส่าห์ผมยอมเปลี่ยนมาเล่น เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยคือเขาเปลี่ยนปืนเอาปืนพกมาลูดผมเลยอะโอ้เขากลัวผมมันหน้าเขาเปลี่ยนเลยนั่นน่ะ
โกวันนี้น้องคิมกับพี่เปาจะมาเป็นภาระ
ใช่หรอล้มหนึ่ง ล้ม ล้มตัวเดียว เอามาเลยน้องเพิ่งมัน มาดิ
กลัวอย่ากลัว
นี่ไง หลุดจนได้นี่ไง
พกลูกเดี๋ยวไม่รีบยิงมันให้ตาย
หลุดจนได้ พี่มาละโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นน้องน้องน้องใจเย็นกันนะน้อง โอ้ยแหลกแหลกแหลก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ตอนนั้น iPhone สิบเอ็ดตอนนี้ตกรุ่นยังครับ น่าจะยังนะครับเพราะ
ข้างข้างบนเลยพี่
โอ้ยแหลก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 
ว่า iPhone สิบเอ็ด
โอ้ยมันแหลกอะไรอ่ะ
รุ่นน่าจะเป็น iPhone สิบไปแล้วนะ
อู้เพิ่งเข้ามาแล้วมันแหลกอ่ะ
ต้องชาร์จแบบชาร์จทิ้งไปเลยเสียบสายชาร์จไว้ในสายเปียก็เวลาเล่นก็เสียบเสียบไว้ตลอดเลย
Hello, motherfucker.
กระลากระสังไปหนึ่งเฮ้ยลงรถน้อง นายลงรถเลย
เอา
มีระเบิดมาเข้าไปปะเดี๋ยวพี่อ้อมให้ ชิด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 น้องตัวหนึ่ง
เอาดิแอคดิแอคดิแอคดิวัยรุ่นอะไรวะเนี่ยตั้งไอ้วอลพันรอบตัวเนี่ยเอาสกายเลอร์มาหน่อยนะทีหลังอะ เราสกายเลอร์มาแล้วทีหลังเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
เจ็บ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 มากเลย น็อกน็อก
ไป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 
แล้วก็หน้าพี่เออแถวนั้นแหละ
พี่อ้วน อะไรอ่ะครับคืออะไรอ่ะครับลามกอะครับผมรับไม่ได้
โอ้มาดิ
ฝากไลค์หน่อยนะครับ ผมจะสับปืนได้นี่
เจ็บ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 ตัวขวาเจ็บแอด airdrop เจ็บ airdrop เจ็บมาก airdrop ร้อยสิบน้อง พี่ลบให้พี่ลบให้ ไปพี่หาเหลี่ยมครบให้
ยิงรถยิงรถยิงรถ มันเลยหนีได้เลยก็บอกให้ยิงรถก่อน กูละเซ็งแค่ยิงรถก่อน
โอ้ สอดไม่ออกว่ะแม่งเอ้ย
เพื่อนก็วิ่งมาซ้อนแล้ว
สอดไม่ออก โอ้เชย น้องหนึ่ง
ดูไปดูไป
ชิดชิด น็อก
ก็พูดว่าจะ
เล่นไปเล่นไปเล่นตรงนั้นไปพี่ช่วยได้
ภาพ ตีมันมาตีมันมาตีมันมา ตีมันมาฮัลโหลทีมเรามาหน่อยดิ
แค่นั้นแหละ ปาไปดิปาไปดิระเบิดอ่ะ
เข้าวงไปรอไปเฝ้าตู้นี้ดิเข้าวงไปรอไปเฝ้าตู้นั้นไปไปเฝ้าตู้นั้นเลย
น็อก ชิดพี่ชิดพี่น้อง ชิดพี่ ไปหลังเข้า
เข้าวงไปรอไปดักตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันชุบเพื่อน
เจ็บน็อก
มันเหลือสามตู้รอไม่ได้หรอกเรา
ข้างในข้างในตัวหนึ่ง
ตู้ชุบ เงินจัง สตรีมเมอร์มากครับ ชวนเล่นเกม
ตรงพี่
โอ้ยเงินจังอะไรวะคนดูพิมพ์อะไรกันวะ พิมพ์มาดีๆหน่อยดิ
มันไปไหนวะเฮ้ยเหมือนมันอ้อมไปด้านหลังฐานเราอะ
เข้าตู้ไว้เข้าตู้ไว้เข้าตู้ทุกตู้ไว้เลย มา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 ยื้อไว้โอ้โหยังไม่ทันได้ยื้อเลย แล้วมึงวิ่งไปทำไมฟังหลังวะ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบละ พี่ไปเล่นด้วยพี่เป็นตัวอ่อนของได้พี่นุ้ยเข้ามาเลยเล่นได้หมดเลยครับเล่นได้เล่นได้หมดเลย ไอ K2J มันแบกเลยนี่หว่าไอเกมเนี่ยดูดิโอ้โหสิบเจ็ดคิว โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมเหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับกิจกรรมแรกนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมยิ่งซื้อมากยิ่งลดมากนะครับทุกคนกิจกรรมนี้ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาถึง สิบแปด สิงหานี้นะทุกคนอย่าลืมไปจัดกันเด้อแล้วก็ในส่วนกิจกรรมถัดมานะครับทุกคนเป็นกิจกรรม แปด ทีการันตีนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับท่าเปิดตัวหรือว่าสกายวิงผู้ครอบงำนะทุกคนกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ เก้า เพชรเป็นต้นไปนะครับทุกคนส่วนระยะเวลานะครับ สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบสาม สิงหานะครับทุกคนกิจกรรมต่อมานะครับเป็นกิจกรรมจ่ายก่อนค่อยรับคืนนะครับทุกคนให้รอทำภารกิจเพื่อสะสมโทเค็นนะครับในระยะเวลาที่กำหนดนะครับทุกคน แล้วเราสามารถเอามาแลกเพชรคืนนะครับเหมือนได้ฟรีนะทุกคนถ้าทุกคนทำกิจกรรมครบนะกิจกรรมมีให้เราตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาถึงยี่สิบสี่กันยายนเลยนะทุกคนมีให้เราทำอีกยาวอ่ะกิจกรรมต่อมานะทุกคนเป็นกิจกรรมต้อนรับท่าใหม่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอ่าท่าเต้นเป็นหมู่คณะนะทุกคนถ้าเต้นเป็นหมู่คณะเนี่ยเราสามารถเวลาเรากดอ่ะเพื่อนสามารถเข้าร่วมท่าเต้นกับเราได้นะแค่นี้ไม่พอก็จะมีท่าบัลลังก์หรือว่าท่าปิ้งย่างท่าหัวใจแตกก็มีให้เราลุ้นอีกมากมายนะทุกคนกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาถึงยี่สิบห้าสิงหานะครับทุกคนกิจกรรมต่อมาต้อนรับคู่หูตัวใหม่นะครับเติมหนึ่งเพชรรับไปเลยนะทุกคนส่วนความสามารถของน้องตัวนี้ก็คือเพิ่มระยะการตรวจจับของไอเทมและความสามารถของการตรวจจับทั้งหมดนะครับทุกคนกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาถึงยี่สิบห้าสิงหานี้นะทุกคนแล้วก็ในส่วนกิจกรรมถัดมานะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากนะทุกคนเป็นชุดยินหยางหรือว่า สักทองกล้ามทองนะทุกคนชุดนี้รอบนี้มาแบบพิเศษครับ อีโว เหมือนเดิมแต่ว่าเราสามารถมีโอกาสลุ้นรับเป็นแบบชุดเลยนะทุกคนแล้วก็เรายังสามารถเอาลูกแก้วหรือพิมพ์เอาไปแลกชุดสีอื่นๆได้อีกนะทุกคนกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหาถึงยี่สิบหกสิงหานี้เท่านั้นนะทุกคนในส่วนกิจกรรมต่อมานะทุกคนกิจกรรมนี้สองวันเท่านั้นนะทุกคนกิจกรรมเติมครบเพิ่มเพชรนะครับรับโบนัสเพิ่มมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแค่เติมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับห้าสิบ diamond นะทุกคนแล้วก็เติมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับเพิ่มเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ diamond นะครับแล้วก็เติมสี่ร้อยเก้าสิบเก้ารับเพิ่มสามร้อย diamond นะทุกคนกิจกรรมนี้แค่สองวันเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคนในส่วนกิจกรรมถัดมานะทุกคนกิจกรรมตามล่าความโกรธแค้นนะครับลดเยอะแบบตะโกนสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะครับถึงยี่สิบเจ็ดสิงหานะทุกคนอย่าลืมไปจัดกันเด้อสำหรับใครที่อยากหาร้านเติมเพชรนะครับผมแนะนำให้เติมผ่านเกมโดยตรงหรือว่าเว็บเติมเกมนะครับทุกคนปลอดภัยแน่นอนครับไม่มี refund การันตีได้เลยครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวไว้มีกิจกรรมอีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ